ไอ ดี ดองเพชรแนะนำ Zombie Rush นะครับ มีหลากหลายเกมนะครับ ทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise Bleach Brave Souls Dragon Ball Legends นะครับ Black Clover Solo Leveling นะครับ Dragon Ball Dokkan เจ็ดบาปนะครับ หลากหลายมากมายนะ Zombie Rush นะครับ ซึ่งคุณสามารถนะครับพิมพ์ภาษาไทยหาใน Google ก็ขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ ดูนี่ครับ Zombie Rush ไทยๆก็ขึ้นเหมือนกันครับ อันแรกนะ กดเข้าไปครับ เป็นของ Zombie Rush นะครับ ไอ ดี ดองเพชร Zombie Rush ครับ วันนี้มาแนะนำกับร้านเติมเกมราคาถูกนะครับ Golden Buck นะครับ มีเกมมากมายหลากหลายโคตรๆนะครับ ทั้งเติมผ่าน ไอ ดี Password ทั้งเติมผ่าน ยู ไอ ดี แบบง่ายๆก็มีเหมือนกันนะครับ มีเกมมากมายครับ เช่น Delta Force นะครับ Ragnarok อาร์ โอ วี Free Fire Genshin คือเยอะแยะมากมายมากๆนะครับ และแถมมีเติมเกมของ One Piece Treasure Cruise ของเกมเราด้วยนะครับ ราคาถูกมากๆนะครับ คุณสามารถ search ใน Facebook Golden Buck หรือคุณ search ใน Google นะครับ เขียนไปเลยครับ Golden Buck แบบไทยๆครับ ขึ้นด้วยเหมือนกันครับ Golden Buck ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K กับวันนี้ครับข่าวสารของกาชาใหม่ อีเวนต์ใหญ่กลางเดือน Treasure Map ครับ ได้มาเลยครับ แล้วก็วันนี้ครับมีข่าวสารของการอัปเดตของ Treasure Map นะครับ ที่ทางเกมเขาพูดไว้ตอนต้นปีว่าเดี๋ยวจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมนะ เข้ามาแล้วนะครับ อย่างแรกนะครับไปดูกาชาก่อนนะครับ กาชาของ Treasure Map ครับของ S นะครับ ซึ่งผมได้แปล skill ของตัวละครใหม่ครับแบบละเอียดนะครับ ในไลฟ์ของเมื่อวานนะ สามารถดูย้อนหลังกันได้นะครับ ในไลฟ์ของเมื่อวานนะ แปลไว้ครบเลยครับ ซึ่งกาชานะครับมาในวันที่ สิบสอง นี้นะ สิบโมงเช้านะครับ จบในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ สามทุ่มนะครับ เดือนนี้เหมือนกัน ซึ่งตัวใหม่ของรอบนี้ครับ ก็จะมีมา สาม ตัวครับ ก็คือจะเป็น S เป็นหนวดดำ เป็นเมาโก้นะครับ S หก ดาวของ Treasure Map หนวดดาวเมาโก้นั้นเป็น ห้า ดาวของ Treasure Map นะ มี rate กาชานะครับ อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งหากนะครับ คุณเปิดได้ตัวละครใหม่อย่าง S หนวดดาวเมาโก้นะครับ ก็จะมาแบบเวลเต็ม max มาตาเต็ม max อาร์ บิวรองเต็ม max ให้คุณนะครับ ซึ่งตัวใหม่นะครับ ก็นี่เลยครับ สาม ตัวใหม่ครับ ก็เป็นสีแดงทั้ง สาม ตัวเลยนะ อาร์ เอส นะครับ อาร์ เดี๋ยวผมจะพูด skill แบบย่อๆให้ฟังแล้วกันนะ skill ของ S เนี่ยค่อนข้างจะดีในการลงด่านนะครับ อา กัปตันสามารถล้างเผาไหม้นะครับ ได้ถึง เก้าสิบเก้า turn เพราะคือว่ามันจะมีการเปลี่ยนเผาไหม้ ถ้าหากโดนเผาไหม้ปุ๊บ จะเปลี่ยน buff เผาไหม้ให้กลายเป็น buff โจมตีให้เราได้ ซึ่งอันนี้แจ่มมาก เพราะงั้นก็หมายความว่ามันสามารถล้างของเผาไหม้ได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ถ้าหากนะครับมีแท็กของพวกกลุ่มหนวดขาวก็สามารถมีการล้างของช็อตใบกัปตันทั้งหมดได้อีกสอง turn นะครับ ส่วนไม้ตายนะครับก็จะมีการล้างของโซ่และก็เผาไหม้สี่ turn ซึ่ง S นั้นถ้าหากมีพวกอาแท็กของกลุ่มหนวดขาวแท็กของโซออนในตำนานหรือแท็กของกลุ่มโรเจอร์นะครับสามตัวขึ้นไปในทีมนะ สามารถทำให้ skill ไม้ตายของ S นะครับไม้ตายไวขึ้นมาได้อีก สิบสาม turn นะครับ เพราะงั้นนะครับหากเล่น combo ของ S ดีๆเนี่ย S สามารถกด skill ไม้ตายได้ สอง ครั้งนะครับใน หนึ่ง turn นะ เพราะ skill ของ S เนี่ย cooldown อยู่ที่ สิบห้า turn นะครับ อ่าไม้ตายลดให้ สิบสาม ก็เหลือ สอง turn เนาะก็แค่หาตัวละครอื่นๆที่สามารถลด cooldown เพิ่มเติมอีก สอง turn เอามาใช้งาน ลด cooldown S ไป S ก็สามารถกด skill ได้ สอง ครั้งใน หนึ่ง turn นะครับ เพราะงั้นถ้าหากกด skill ได้ สอง ครั้งใน หนึ่ง turn ปุ๊บ S ก็สามารถล้างของโซ่และก็เผาไหม้นะครับ รวมกันอยู่ที่ แปด turn นะ ซึ่งมันโคตรแจ่มเลยครับ แต่แค่ว่าคุณต้อง combo ให้ได้นะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือว่า S เป็นตัวละครที่บังคับ ปลดกุญแจ ต้องปลดกุญแจเท่านั้นนะครับ ถ้าหากไม่ปลดกุญแจนั้น S จะเล่น combo ตรงนี้ยาก เพราะถ้าหากไม่ปลดเนี่ย skill ไม้ตายจะอยู่ที่ประมาณ สิบหก turn ซึ่งถ้าหาก สิบหก turn ลดลง สิบสาม ก็เหลือ สาม turn ซึ่งการเหลือ สาม turn เนี่ยทำให้ combo ยากขึ้น เพราะตัวละครที่สามารถลด cooldown ได้ สาม turn เนี่ยมันหายาก ปกติคือ หนึ่ง turn สอง turn เนี่ยหาง่ายอยู่ แต่ สาม turn เนี่ยหายากมากๆ เพราะงั้น combo นี้จะเล่นขึ้นยากมากๆ เพราะงั้นคุณต้องปลดกุญแจเท่านั้นนะครับ ถึงสามารถเล่น combo นี้ได้แบบง่ายดายมากขึ้นนะ ก็เป็นตัวละครที่ skill ดีนะ มีการบงการ buff มีการเราที่ดูดีนะครับ ส่วน support support ก็มีการตัดเลือดครับของตัวเองลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็สามารถทำการล้างของมึนหัวได้นะ แล้วก็จะมีการล้างของเผาไหม้สาม turn นะครับ ก็โดยรวมของการลงด่านถือว่าดูดีนะครับ แต่ ในโหมดของ พี วี พี ค่อนข้างจะ ธรรมดา หรือเรียกว่ากระจอกก็ได้ <laughs> S นะครับก็จะเป็นทีมของแดงหรือลูกศร อ่าแดงลูกศรนะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขคือว่าจะต้องเป็นแท็กของกลุ่มหนวดขาว ถึงจะมีการทำให้ตัวเองมีเกราะชิลตัวเองไม่ตายไวขึ้น ซึ่งแท็กของกลุ่มหนวดขาวที่เป็นทีมแดง ทีมลูกศรเนี่ยผมหาดูแล้ว มันไม่มี เพราะงั้นตรงแท็กตรงนี้ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้ อาจจะต้องรออนาคต แต่ตอนนี้คือไม่ได้แน่ๆ ส่วนไม้ตายก็จะมีการทำ damage อยู่ที่ สามจุดห้า เท่า มีการ ลด cooldown ให้ หนึ่ง ตัว ห ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็แค่เนี้ย แล้วก็มี damage over time แต่ตรงนี้ต้องมีอ่า tag ของกลุ่มหนวดขาว สาม ตัว เพราะงั้นตอนนี้ยังใช้งานไม่ได้ ถ้าหากมองตรง damage ตรงนี้ ถ้าหากมองตรงการลด cooldown ตรงนี้ คิดว่าทีมแดงไม่จำเป็น แดงมี damage อยู่แล้ว คือจะเป็นไอ้เจ้าลูฟี่ฉลอง อันนั้นคือ damage ส่วนเร่งความเร็วใช้เป็นอ่าโคบี้ใช้เป็นอุตะ ใช้เป็นน้องงู ใช้เป็นปากี้ คือมีเยอะอยู่แล้ว เพราะงั้นทีมแดงเก่งอยู่แล้ว S เลยไม่จำเป็น ส่วนทีมลูกศรล่ะ ลูกศรก็ไม่จำเป็น เพราะถ้าหากลูกศรนั้นต้องการจะหาตัวละครที่ช่วยทำการเร่งไม้ตายได้ ใส่เป็นนามิฉลองสีเขียว สิบ ปี หก ดาวดีกว่า นามิ สิบ ปี ลด cooldown ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถม สอง ตัวด้วย ซึ่งมันดีกว่า S อยู่แล้ว มันดีกว่า S มากๆอยู่แล้ว เพราะงั้นนะครับ โดยรวมของการลงของ พี วี พี ของ S นั้น ค่อนข้างจะดูธรรมดา หรือเรียกว่าเกือบกระจอกเลยก็ว่าได้ ใช้ตัวอื่นดีกว่าครับ ในการลงของ พี วี พี นะ แต่การลงด่านเนี่ยโอเค ลงด่านถือว่าดูดีเหมือนกันนะครับ ก็เปิดมาคงได้ใช้งานแหละทุกเดือนนะ ใน Treasure Map นะครับ ส่วน ห้า ดาวใหม่ครับ อย่างบังชีสนะครับ หรือหนวดดำนะครับ ก็ skill ของ พี วี พี ไม่มีนะ มาโก้ก็ พี วี พี ไม่มีนะครับ แต่ สอง ตัวนี้ถือว่าเปิดได้ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะ skill ของเขานั้นค่อนข้างจะดีนะ ล้างได้ หก turn แล้ว cooldown ได้ สอง turn support ก็แจ่มด้วย support ของหนวดดำนะครับ ก็จะมีการล้างของลดโจมตี สอง turn นะครับ ส่วน support ของเจ้าโมโก้ก็จะเป็นการกด Perfect แล้วก็สามารถล้างของเกราะผ่าครึ่งได้ หนึ่ง turn ทุกครั้งที่กด Perfect นะครับ เพราะงั้น สอง ตัวนี้ ห้า ดาวเนี่ยเปิดได้มาถือว่าคุ้มอยู่นะ skill มันดูดี support ดูดีมากครับ แต่แค่ว่าลง พี วี พี ไม่ได้นะ ส่วนกาชานี่ครับมากัน สาม ตู้นะครับ ตู้ หนึ่ง มา สิบสอง ตู้ สอง มา สิบสาม ตู้ สาม มา สิบสี่ นะครับ จบพร้อมกันคือในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ สามทุ่มนะครับ ซึ่งกาชานี่ครับเปิดครั้งแรก สามสิบ เพชร เราไม่เจอกาชาแบบถูกๆเงี้ย มา สอง เดือนแล้วมั้ง <laughs> เพราะกาชาของช่วงฉลองเนี่ยมันจัดเต็มเลย ห้าสิบ เพชร อันนี้เป็นกาชาหลังฉลองนะครับ เพราะกาชาเนี่ยมา สิบสอง กาชาของพวกฉลองเนี่ยก็จบ สิบสอง นะครับ ก็คือว่ากาชาฉลองจบไปปุ๊บ กาชานี้ก็มาต่อเลยนะครับ เปิดครั้งแรก สามสิบ เพชรนะครับ เพราะงั้นก็ควรจะเปิดกันสักทีแหละนะ ถ้าหากไม่เปิดสักทีถือว่าไม่ให้เกียรติกันนะครับ เปิดครั้งที่สี่นะครับ ครั้งที่สี่นั้นก็จะได้แน่นอนว่าครั้งที่สี่จะได้ตัวใหม่หนึ่งตัวนะครับ จะเป็นหนวดดำ จะเป็น S จะเป็นเมาโก้สุ่มออกมาหนึ่งตัวแน่นอนนะครับ ส่วนกาชาตู้สองตู้สามนะครับ เอ่อ กาชาตู้ที่สองนะครับ เปิดครบ แปด ครั้งได้หนวดดำหนึ่งตัว กาชาตู้สามนะครับ เปิดครบ แปด ครั้งนะครับ ได้เป็นเมาโก้หนึ่งตัวนะ ส่วนกาชาตู้ที่หนึ่งเนี่ย เปิดครบ ยี่สิบห้า ครั้งนะครับ ได้เป็น S ใหม่หนึ่งตัวนะครับ ส่วนหลังตู้เรามีอะไรมั่งนะครับ กาชาของตู้ที่หนึ่งนะครับ ตู้หนึ่งนั้นจะมีของ treasure map ทุกตัวนะ ยกเว้นตัวใหม่ของเดือนก่อนไม่มีนะครับ ก็มากันเกือบครบเลยครับของ treasure map หก ดาวนะครับ แต่ หก ดาวของ treasure map ที่จะมีการเพิ่ม rate ออกก็จะเป็น S เป็นสตูซี่ เป็นพี่ไม้นะครับ สามตัวนะ อืม ก็มีมาครบเลยนะ ส่วน หก ดาวธรรมดา มีเป็น อ่า อุตะแดง เป็นอาคุซันใหม่ โรบินสิบปี เบอร์เจสหน่วยขาวแจ็คนะครับ มิงโก้แดงนะ ส่วนกาชาของตู้สองนะครับ ตู้สอง หก ดาวของ treasure map ก็จะมีเป็น S มีเป็นบาร์กี้ มีเป็นโคบี้นะครับ โคบี้ บาร์กี้เนี่ยใช้งานบ่อยนะ ผมเองส่วนตัวเนี่ยใช้งานของสองตัวนี้บ่อยมากนะครับ หก ดาวของธรรมดา มีเป็น อ่า อุซบ เวก้าพัง มีเป็นหน่วยดาบ นี่คือว่าถ้าคุณเปิดได้สองตัวนี้ คือเอาไปจัดทีมปืนได้เลยนะ อุซบ เวก้าพัง หน่วยดาบเนี่ย นี่มันทีมปืนเลยนะ <laughs> ส่วนตู้ที่สามนะครับ ก็จะมีเป็น S นะครับ เป็น อ่า มอลเล่คาราสึนะครับ แล้วก็แฟรงกี้นะ อืม ถ้าหากแฟรงกี้แม่งอยู่ตู้สองเนี่ยจะดีมากเลยนะ เออจริงๆ อ๋อ บาร์กี้มันก็ปืนได้ใช่ไหม อ๋อใช่ บาร์กี้ก็ปืนได้ เพราะงั้นก็ ตู้สองมีเป็นบาร์กี้ อุซบ เวก้าพัง แล้วก็หน่วยดาบจะเป็นทีมปืนนะครับ ส่วนตู้สามก็มีเป็นไอ้เจ้าแฟรงกี้ ซึ่งเป็น damage ทีมปืนที่เห็นคนก็ใช้ได้อยู่นะ หกดาวธรรมดาก็มีเป็นนามิซันจิ สองคนยักษ์คู่จินเบนามิสิบปีนะครับ ประมาณนี้เปิดตู้ไหนดีล่ะ อืม ถ้าหากไม่ได้อยากเสี่ยงตายกับตู้หนึ่งนะ เพราะตู้หนึ่งเนี่ยมันมีเยอะ ถ้าหากจะเปิดตู้แยกตู้สองหรือตู้สามเนี่ย แนะนำว่าตู้สอง ดูดีกว่าครับ ไอ้เจ้าบาร์กี้โคบี้เนี่ยใช้งานได้บ่อยจริงๆนะ ตู้สองดูดีครับ ส่วนตู้สามเนี่ยคาราสึมอลเล่แฟรงกี้ถือว่าใช้งานได้น้อยกว่าสองนะครับ แนะนำเบื้องต้นประมาณนี้แล้วกัน และถามว่ากาชานี้น่าเปิดหรือเปล่า ก็ถ้าคุณเปิดกาชานี้ไปนะครับ คุณสามารถผ่านอีเวนต์ของ Treasure Map ได้แบบง่ายได้มากขึ้น ทำอันดับได้ดีได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ถ้าหากคุณเปิดได้ตัวละครใหม่อย่าง S อย่างหนวดดำอย่างมาโก้นะ ถ้าหากจะมองการไกลแนะนำว่าเก็บเพชรไว้รอก็ได้ เพราะไม่แน่ใจว่าเดือนสิงหาเนี่ยจะมีฉลองมาอีกหรือเปล่านะครับ ก็ยังไงก็เก็บเพชรก็ได้ เพราะช่วงนี้มันคือช่วงจบของฉลองนะ คิดว่าหลายคนน่าจะเพชรไม่ค่อยมีด้วยแหละ เพราะงั้นก็เก็บเพชรไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะตัวละครของ S เนี่ย S เองนั้นมันไม่ได้ดูว้าวมากมาย โอเค มันดูใช้ได้ แต่มันแค่ว่าอาจจะไม่ดูว้าวมากมายเนาะ เพราะงั้นก็เก็บเพชรไปก่อนก็ได้ครับ ส่วนอีเวนต์นะครับของ Treasure Map นะครับของเดือนนะครับมาในวันที่ สิบหก นะครับบ่ายสี่โมงจบในวันที่ ยี่สิบสาม ทุ่มนะครับโบอาครับ ห้า ดาวบวกนะครับ มหาเทพของ ห้า ดาวฟรีนะครับ ซึ่งสรุปก็คือว่ามันสามารถลดเกราะทะลุหกเหลี่ยมได้ ฮิวเลือดได้ สามหมื่น ติดหินได้ ห้า ฮิต ล้างโซ่ได้ สิบ turn ลดต้านทานแดงเขียวเหลืองได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กลางอาณาเขตได้ หนึ่ง turn บ้าบอ <laughs> มันคือตัวละครมหาเทพที่โคตรบ้าบอเลยครับ skill แม่งโคตรโกงเลยนะ ส่วนในโหมด พี วี พี ก็เล่นได้เหมือนกัน เป็นการ debuff อ่า ติดช็อต ติดปิดไม่ตาย ติดมึนหัว แบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับ สิบ วินะ เพราะงั้นตัวนี้คือมหาเทพนะ พี วี พี ก็ได้ลงด่านก็เก่งมากๆครับ โบอากับ ห้า ดาวบวกครับ ซึ่งเดือนนี้เก็บแต้มสูงสุดอยู่ที่ สิบ ล้านแต้มนะครับ แล้วก็ร้านค้านั้นมีการกลับมาขายของเจ้าน้องยอร์กนะครับ น้องยอร์ก ห้า ดาวบวกกะโหลกกลับมาขายนะครับ แล้วสิ่งที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปนะครับก็คือว่า อ่า ตรงนี้ เขาบอกว่า Treasure Map นะครับ ในเดือนต่อไปเดือนของสิงหาเนี่ย จะมีการปรับรางวัล อันดับรางวัลส่วนตัวให้มากขึ้น คือจากข้อเสนอแนะนะครับ ช่วงของต้นปีที่เขาเอาเปิดรับฟังความคิดเห็นของผู้เล่น ว่าผู้เล่นต้องการอะไร ผู้เล่นส่งอ่าสอบถามไปว่าต้องการให้แจกของเพิ่มหน่อยลุง ลุงอย่างงกแจกของเพิ่มหน่อย ลุงบันก็รับฟังครับ เลยเอามาปรับปรุงนะ ตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้ รางวัลของ Treasure Map จะได้มากขึ้นครับ พวกของปลดลิมงปลด limit อะไรเงี้ยจะได้มากขึ้น เพราะงั้นคุณก็สามารถปลด limit ได้ง่ายมากขึ้น ผู้เล่นใหม่ก็จะมีของเหลือให้ใช้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เริ่มต้นเดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ เย้ลุงบันครับรับ รับฟังเราทุกคนนะครับ เราเสนอไปลุงบันรับฟังนะ แต่แค่ว่าอาจช้าไปหน่อยก็ตาม <laughs> กว่าจะปรับนะ เดือนสิงหานี่ครับ มีการแจกของรางวัลเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ ส่วน treasure map ของเดือนนี้ครับ ก็แน่นอนครับว่า S นะครับ S เพิ่มแต้มสูงสุดนะครับ สอง เท่านะครับ แล้วก็มีการเพิ่มช่องของการ์ด หนึ่ง ช่อง การ์ดพังงาเรือติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนวดดำนะครับ การ์ดปืนติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มแต้ม สอง เท่านะครับ อ่า มิง ไอมาโก้นะครับ ก็การ์ดแผนที่ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มแต้ม สอง เท่านะ โบอานะครับ ห้า ดาวธรรมดานะครับ การ์ดของแมวบวก ห้า นะครับ ห้า ดาวธรรมดานะ ห้า ดาวบวกไม่เพิ่มการ์ดนะครับ แล้วก็มีเป็นแฟรงกี้ซันจิ ห้า ดาวบวกนะครับ การ์ดของแผนที่บวก หนึ่ง นะครับ เพิ่มแต้ม หนึ่งจุดสี่ เท่านะครับ แล้วก็เป็นอ่าตัวใหม่ครับ อย่างนามิยามาโตะ หก ดาวนะครับ และเป็นโบอา ห้า ดาวบวกนะครับ เพิ่มแต้ม หนึ่งจุดสี่ เท่านะครับ อ่า แมงมุม แมงมุม แล้วมันจะแยกทำไมเนี่ย อ่ะเป็นไงแซนเทิร์นเพิ่มแต้ม หนึ่งจุดอ๋อแซนเทิร์นมันต้องแยก เพราะแซนเทิร์นมันเขียนว่าเพิ่มแต้ม หนึ่งจุดสามห้า เท่า และลด cooldown ของแซนเทิร์นเอง ยี่สิบห้า turn นะครับ เพราะงั้นแซนเทิร์นก็จะไม่ตายไวขึ้นถึง ยี่สิบห้า turn นะ คนนอกนั้นน่ะเขาไม่ตายไวขึ้นกันแค่ สิบ turn เจ็ด turn นะ แต่แซนเทิร์นเนี่ยต้อง ยี่สิบห้า turn เพราะตัวอ่าไม่ตายของแซนเทิร์นนั้นมันอยู่ที่ สามสิบ turn ไง <laughs> มันเยอะกว่าเพื่อนนะครับ แล้วก็พวกอ่าหกดาว พวกอ่าจินนี่ดราก้อน พวกโรเจอร์หนวดขาว บอนนี่ ซาโบโคล่าหกดาวบวก พวกนี้ก็จะมีการเพิ่มแต้มอยู่ที่ สาม หนึ่งจุดสามห้า เท่านะครับ น้องยอร์กเพิ่ม หนึ่งจุดสองห้า เท่า และพวก หก ดาวของ treasure map ทุกตัวนะครับ เพิ่มอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า เท่านะ ทั้งหมดนะครับ โอเค และนอกนั้นก็ธรรมดานะ ก็เดือนนี้ไม่ได้ทำให้พวกนี้กะเพิ่มแต้มแล้ว แต่พวกดราก้อน พวกกลุ่มล็อกโรเจอร์ แล้วก็เซนเทอร์นั้นยังเพิ่มแต้มอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนด่านของเดือนนี้ยากไหมเอ่ย เดี๋ยวผมแปลลงกลุ่มให้นะครับ แต่ขอดูเบื้องต้นก่อนนะ บอสลับยากไหมเอ่ย บอสลับอวย โอ้โห แม่งอวยนามิ อวยเอส อวยยามาโตะ <laughs> บ้าบอแล้ว ยากแน่ๆเลย มันอวยพวกเนี้ย กลุ่มสองมีกี้กี้สามตัว รวมบอสหนึ่งตัวเป็นสี่ตัว อืม มีเผาไหม้ มี buff ไม่ตาย มีโซ่ มีเปลี่ยนแก้วช็อตนะครับ มีเกราะบาเลีย มันเยอะจังวะ ส่วนบอสนะครับ มีช็อตเก้า turn ใบกัปตันเก้า turn แล้วก็ลดค่า chain ถ้าหากอามีค่า chain ต่ำกว่าสามเท่านะครับ อืม ก็ดูไม่น่า ไม่น่าง่ายนะครับ เพราะมันตั้งเก้า turn เนี่ย <laughs> เจอใบเก้าช็อตเก้าโอ้โหช็อตเก้า turn นี่งานเข้าเลยนะช็อตเก้า turn แม่งโคตรบ้าบอเลย ส่วนบอสใหญ่นะครับ มีลดโจมตีมีล็อกแก้ว มีเผาไหม้นะครับ มีลดความแรงของแก้วสีสีลงด้วย โอ้โห ลดความแรงแก้วด้วย มีกะอาณาเขตด้วย ส่วนบอสมีกรอบผ่าครึ่ง มีปิดไม่ตาย มีติดมึนหัว <sighs> มีปิดฮิว มีปิด ปิดไม่ตาย <laughs> มีเกราะบาเลีย โอเคครับ ปวดหัวแน่นอนครับ เดี๋ยวผมไปแปล skill ลงกลุ่มให้ และเดี๋ยวมาไลฟ์สดจัดทีมกันนะครับ ก็โดยรวมที่มองเห็นณตอนนี้ถือว่าปวดหัวแน่นอนครับ โอเคครับ treasure map มาวันที่ สิบหก นี้นะ สิบ ไอ้บ่ายสี่โมงนะครับ แล้วก็รางวัล login นะ เข้าเกมทุกวันแจกตั๋วทุกวันนะครับ ซึ่งตัวนี้ดีสุดคือจะเป็นฮิโยรินะ มันใช้งานได้เยอะสุดนะครับ ประมาณนี้ครับข่าวสารกาชาของวันนี้ครับ ก็เน้นย้ำนะครับว่ากาชาของ treasure map เนี่ยเปิดได้แต่อ่ายังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เก็บเพชรก่อนดีกว่านะ เพราะไม่รู้ว่าเดือนหน้าเนี่ยมันจะมีฉลองมาอีกหรือเปล่านะครับ เหมือนปีก่อนๆนะ กดไลค์กดแชร์กดตามใจให้ผมเลยครับในงานสวัสดีครับ